สวัสดีครับมาอยู่กับ
สวัสดีครับ
What the Fam อีกแล้วนะครับ
วันนี้พ่อเห็นครัวพี่มิ้วมาอยู่นานก็เลยว่าจะต้มยำไก่ดำข่าเหลือง ใ
อ่า
อุ้ย
ห้ครัวพี่มิ้วชิมดู
อุ้ยเมนู
โอ้โห
เมนูนี้แต่ว่าพ่อจะเป็นคนบอกแต่ให้ครัวพี่มิ้วเป็นคนทำ
นี้
เอา
ให้เขาศึกษากับเราว่าเขาไม่เคยทำเขาทำอาหารอีสานบ้าง
อ๋อจัดไป โอเคเริ่มยังไงพ่อ
อันดับแรกเอาต้องหั่นข่าก่อนข่าเหลืองควีนซอยเป็นเล็กๆ
ขาเหลือง
ทำไมถึงต้องใช้ข่าเหลืองคะ
ซอย มันจะมีกลิ่นหอมในตัวมันจะอร่อย
อ๋อมันเป็นเทคนิคใช่ไหมคะ
มันไม่เหมือนกาไอ้ข่าขาวๆมันเป็นเทคนิค
หั่นยังไงอะ
เป็นชิ้นบางๆชิ้นบางๆ3ชิ้นนะครับ
บาง
อืม
แล้วก็ตำพริกกับหอม
อืม
เพราะเราจะบุบๆหน่อยไม่ให้ละเอียด
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยพอก่อนแล้วก็ตะไคร้ตะไคร้บุ
อืม ใช่ไหมคะ
ครับทุบ
อืม
อีก พอ
โอ้ยโอ้ย
<laughs> ทำเป็น3ชิ้น
สามสามส่วน
หั่น 2ครั้งทำเป็น3ส่วน
อืม อืม
อืม อืม
อืม เรียบร้อย
เรียบร้อย ใบมะกรูดอันนี้คือเราต้องลงในหม้อแกงก่อน พี่อินเปิดลงหม้อเอาเรียงใส่จานก่อน
เดี๋ยวใส่จานก่อนนะครับ
ใส่จานก่อนแล้วก็ใบมะกรูด
วันนี้มาเรียนสูตร for the fam
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
แล้วก็เราต้องขยี้แล้วฉีกมันจะมีกลิ่นหอม
ใส่ ใส่กี่ใบคะ
เอาสัก ห้าหกใบก็ได้ประมาณนี้แหละ
ขยี้ ขยี้ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราก่อน
เอา
ใส่เลย ตอนนี้มาตำพริกกับหอม
ปิดฝาไว้ก่อนให้น้ำมันเดือดพุ่งพล่าน
ปิดฝาแล้ว
โอ้เกิน
เอา
เยอะเกิน
ขยุ่ม
เอาสัก10 กว่าเม็ด10 กว่าเม็ด
ประมาณนี้
ก็หอมก็หั่น
หอม
ตำพริกก่อน
ผู้หินช่วยพี่หน่อยได้ไหม
ตำ
มาเดี๋ยวตามเอง
เออ
นะ
อ่ะใส่มา
เดี๋ยวจะ
เอาง่าย
ใบกะเพราก่อน
อ่า
วินเอาจานมา ตำไปเลยตำ
ๆผู้หินใส่เข้าไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราใส่ให้หมดก่อนเนาะ
เกลือนิดนึงเอาไม่ใช่
อ่ะอุ้ยเยอะไป
เพิ่มแรงกระแทก เทคนิคมา
พอบุบบุบไหมหรือว่า
ตำเครื่อง
ตำเครื่องพอบุบ
บุบเอา
อืม พอแล้วแหละกลิ่นแล้วได้แล้วเนี่ย
ไปหมดเลยเหรอ
สามนั่นแหละหั่นไปห่างนิ้วหนึ่งประมาณนิ้วหนึ่ง ลงปั๊บ
ระหว่างรอ
ระหว่างรอทางนี้
อุ้ยกลิ่นมา กลิ่นได้หอมมากเลย วันหลังก็ไม่ทำบ้าง
ตอนนี้เราก็รอน้ำเดือดปิดฝาไว้
กลิ่นได้
รอไว้ ไก่ดำไก่ดำ
อันนี้เอาสีดำมาทาป่ะคะ
ไม่ได้สีดำเลยครับไก่ดำล้วนๆเนื้อดำกระดูกดำ
อ๋อ
แล้วทำไมถึงต้องเป็นไก่ดำ
มันจะมีพวกคุณค่าทางอาหารเยอะ
แน่ใจนะคะ
แน่ใจ
ไม่เอาสีดำมา เพราะน้ำมันดำปี
ไม่ใส่ซีอิ๊วเปล่าไม่รู้ ไก่ดำจริงๆนะ
ดำจริงๆนะ
ดำจริงๆ
ไม่ได้หลอกกันนะ
ไม่ได้หลอก
ไม่ได้เอาสีทาบ้านมาทา
ไม่ได้เอาสีทาบ้านมาทา
ใส่ได้ยังคะ
เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนรอน้ำเดือดก่อน
เดี๋ยวรอก่อน น้ำมันดำจริงอ่ะ
พี่มิวลองชิม
มิวลองเปิดดูสิ
อืม
โอ้เดือดพลักๆ
นี่เดือดแล้ว
ยังเท่าไหร่
อย่างนี้ใส่ได้ยังคะ
เอาใส่เลยเริ่มเดือดแล้ว
เนี่ย
เสร็จจากคลิปนี้พี่
น้ำมันดำเหมือนน้ำสี
ใส่ทั้งน้ำเลยเหรอพ่อ
เปล่าเฉพาะเนื้อ
ใส่หมดเลยไหมคะ
ใส่หมด ใส่เราไม่ต้องคนนะพี่มิ้ว
เพราะเดี๋ยวทำไมคะ
เดี๋ยวมันจะกลิ่นข้าวกินอะไรมันจะออก
เพราะว่าไม่ปกติไม่ค่อยเห็นไม่เคยเห็นไก่ดำอ่ะ
ส่วนมากบางทีดำมันจะดำไม่ทั้งตัวเอาพี่มิ้วเปิดดู
นี่จ้า
โอเคได้แต่ว่าถ้ามีฟองพี่มิ้วต้องตักฟองออกนะ
ฟองเนี้ยฟองเนี้ย
ฟองขาวๆแล้ว
ทำไมคะมันเปลือง
มันเปลือง เปล่า มันมีกลิ่นคาวอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเตรียมปรุงได้ละ พี่มิ้วเตรียมปรุง
ได้ยังคะ
ใส่อะไรบ้างพ่อปรุงใส่อะไรบ้าง
ใส่น้ำปลาร้าก่อนไม่ใช่เหรอพี่มิ้วบอก
นี่จ้ะ
พี่มิ้วชอบน้ำปลาร้า
เมื่อกี้บอกขาเหลืองแต่มันไม่เหลืองแต่พอต้มแล้วมันจะเหลืองแบบนี้ แล้วนี่ไม่ได้ทาสีบ้านอย่างที่บอก นี่ดำจริงๆนี่ให้ดูตรงที่กระดูกดำยันกระดูก นี่นะจ๊ะสองทัพพีพอก่อน
พอก่อน
เพราะว่าครัวคุณมิ้วขาดไม่ได้คือปลาร้า นี่แหละความลาว
ใส่อะไรต่อพ่อ
ก็นี่ไงผงนัวอะไรใส่ไปเลยเนี่ยแต่มะขามเปียกก่อนอ่ะเพราะว่านี่มันจะมีเพราะเผื่อถ้ามันไม่นี่เราต้องเอามะนาวลงตัดอีก
นี่ใส่ไปหนึ่งช้อนก่อนเนาะ
ช้อนก่อนแล้วเราก็ชิม
เปรี้ยวจัด
เราค่อยปรุงเอาอีกรอบนึง ผงนัว
นัวเลย ขาดไม่ได้อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ผงนัวนี่แหละ
หมดกระปุกเลย
<laughs> ก็เหมือนทุกคลิปที่เราว่าบางทีเขาก็ไม่กินเขาก็ใส่น้ำตาลทราย
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
ร่วมหมด นี่ แล้วก็คนนะจ๊ะ
น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปรุง
ใส่ตอนร้อนๆนะน้ำปลาเคล็ดลับคือต้องใส่ตอนร้อนๆนะคะอันนี้เคล็ดลับอาหารไทยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะคาวถ้าใส่ตอนที่
อีกนิด
นั่นแล้ว
อีกหน่อยนึงกว่า
หน่อยนึง
เพราะไก่เราเยอะ
ใช่ พอจ้ะ แล้วก็คนให้ทั่ว ร้อนมากเลยบอกเลย
เอาพี่มิ้วใส่ผักเลยใส่ผักเพราะเราปรุงเรียบร้อยหมดแล้วนี่ใส่ผัก
ใส่ไปให้หมด
คนๆหน่อยนึงแล้วก็ตักขึ้นได้เลยคนๆ
กดลงไปครับ ไป
คน
คนนิดนึงเพราะกะเพราออกมันจะตัดกลิ่นแล้วจะหอมแล้ว
ไก่ดิ้นเนี่ยยังไม่ตายเลยนี่
ก็จับสองมือเลย อุ้ยตับไก่ดำ กินไปแล้วตัวจะดำไหม
ดำเลยไม่มีน้ำเลย
แล้วค่อยตักน้ำใส่
อ่ะแล้วเราไม่ใส่พริกป่นเหรอ
พริกป่นถ้าใครชอบเผ็ดก็จะเอาพริกป่นโรยอีกรอบหนึ่งพี่มิ้ว
ใส่ในถ้วยเรา
ใช่ใช่เพราะว่า ความเผ็ดเราต้องเอากลางๆไว้ก่อน
เดี๋ยวพอแล้ว
เดี๋ยวบางคนถ้าไม่ชอบเผ็ดก็เดี๋ยวว่ามันเผ็ดเกิน
ครับผมก็เสร็จไปแล้วกับ ไก่ดำสูตร My Dad
ต้มข่าเหลือง
คือเคยกินไหมเคยกิน
เกิดมายังไม่เคยเห็นเลยไก่ดำๆ
โอ้โห
ตอนแรกนึกว่าเอาสีมาทา
คือแบบ ไก่อันนี้ไก่อะไรนะพ่อมันมาจากไหน
ไก่ดำไก่ดำ
เอามาจากไหนคะ
นำเข้ามา
นำเข้ามาจากหลังครัว
เอาลองชิมดู
ไปเริ่มชิมกันเลย ชิมเลยชิมเลย
พี่มิ้วเอาพี่มิ้วลองชิมดูก่อนดิเอารสพี่มิ้วก่อน ต้องเติมเปรี้ยวเติม
อะไรอ่ะ
เผ็ดไหม
อร่อย
อร่อย
อ๋อ เดี๋ยวชิมกัน
มัน
แต่สูตรของน้าวอเตอร์แฟมต้องเอาพริกป่นโรยหน่อยนึง
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ
พริกป่นโรย โรยนิดนึง
เยอะไหมคะ
เอาสักสอง
กระปูน
สองกระปูนสองช้อน พอเดี๋ยวเผ็ดเดี๋ยวมิ้วกินไม่ได้
คืออันนี้มันเป็นพริกป่นแบบไม่เผ็ดนะครับก็แบบ
ไม่เผ็ดก็เทหมด
ไม่ก็คือแบบมันไม่ได้แบบเผ็ดร้อนขนาดนั้นนะ
อ๋อก็บอกไม่เผ็ด
แต่ไม่ใช่ไปเทตามแล้วแบบก็อย่าหาทำนะเดี๋ยวเผ็ดมาไม่รับผิดชอบโอ้โหน่ากินโพด
ไป
กินไก่ก่อน
พอพี่มิ้วเติมใบกะเพราไปมันจะมีกลิ่นออกมันจะตัดคาวตัด
แต่ว่ามันขาดกลิ่นหอมมะนาวขอเติมมะนาว
เอาพี่มิ้วเติมหน่อยนึง เพราะว่าอันนี้เราเติมน้ำมะขามไปแล้วใช่ไหมพี่มิ้ว
ใช่เพราะว่าจริงๆความเปรี้ยวได้แล้วแต่ขาดความหอมของมะนาว
พี่มิ้วคนดู
ชิมได้จ้ะ หอม
ไปทำตามกินได้เลยใช่ไหมพี่มิ้ว
ใช่ ดีงานดี ดีไหม
ร้อนอยู่
ไก่กำลัง พอดีไม่เปื่อยมากไม่เหนียว
ใช่ แต่อันนี้ต้องต้มนานหน่อยเนาะเพราะเมื่อกี้เราต้มนานมากเพราะว่าไก่
ให้ไก่มันเปื่อยเลยอ่ะ
ใช่ต้มให้ไก่เปื่อย วันนี้ก็พอก่อนเนาะ ไปกินหลังกล้องกันดีกว่า
ใช่เดี๋ยวไปซอยหลังกล้องละ
กำลังอร่อยเลยอ่ะไปข้างหลังเหรอ
ตั้งวงรอละ
อร่อยไม่อร่อยก็ดู โอ้โห
สุดยอด
เชฟใหญ่เรา
โอ้โห
โอ้โห
ตัวอย่างนะครับผมก็วันนี้ก็จบไปแล้วครับกับไก่
ดำ
แต่ไม่ใช่ไก่บ้าน
ไม่ใช่ไก่บ้าน
ไก่ดำนะครับ
ไก่ดำต้ม
ต้มยำ
ข่าเหลือง
ข่าเหลือง
ต้มยำข่าเหลือง
ใช่ข่าเหลือง
ครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดคอมอะไรสักอย่างนั่นแหละ
คอมเมนต์
นั่นแหละคอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์ว่าอยากให้ทำอะไรคลิปต่อไปครับผมก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย